สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องก็ขอกราบสวัสดีนะครับ พบกับผมเช่นเคยครับอาฟงหมื่นซ่อง วันนี้มีโครงการดีๆของรัฐบาล มานำเสนอนะครับ โครงการคนละครึ่ง รัฐจ่ายครึ่งเราจ่ายครึ่งครับ เริ่มแรกนะครับ เข้าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม นะครับ เข้าตามนี้เลยนะครับ แล้วก็เลือกนะครับ เลือกสำหรับประชาชนแล้วก็คลิกลงทะเบียน รอสักครู่แล้วก็อ่านเงื่อนไขหลักเกณฑ์นะครับ ที่รัฐบาลให้มา เลื่อนลงมาข้างล่าง ติ๊กถูกนะครับ ยอมรับเงื่อนไขนะครับ แล้วก็ไปหน้าต่อไป แล้วก็กรอกรายละเอียดของท่านลงไปนะครับ คำนำหน้านะครับ เลือก แล้วก็ ชื่อจริงตามบัตรประชาชนนะครับใส่ลงไปเลย นามสกุลจริง ตามบัตรประชาชน แล้วก็ที่สำคัญก็ หมายเลขสิบสามหลักนะครับ ของใครของมันนะครับ ต่อไปเป็นเลข หลังบัตรประชาชนนะครับสองตัวแรกเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ตามด้วยตัวเลขสิบหลักนะครับ พลิกหลังบัตรกรอกไปเลยครับ ก็กรอกรหัส ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมา ดูเกี่ยวกับวันเดือนปีเกิดนะครับ ตามบัตรประชาชนนะครับ อันนี้เลือกพศเกิดเป็นพุทธศักราช เลือกเลยครับ แล้วก็ช่องต่อไปเป็นเดือนเกิด อีกช่องหนึ่งเป็นวันเกิด ถัดลงมา เป็นเบอร์มือถือติดต่อได้นะครับ ที่เอาไว้ลงทะเบียน แอปเป๋าตังแล้วก็ช่องต่อไปเป็น อีเมลนะครับ ถ้าไม่มีก็ ผ่านนะครับเว้นว่างไว้ แล้วก็เลื่อนลงมา คลิกลงทะเบียนครับ คลิกสิ คลิกเลยครับ รอทำไม คลิก แล้วก็ ทางเว็บไซต์จะตรวจสอบข้อมูลการลงทะเบียนอีกครั้งนะครับ ว่าเรากรอกไปข้อมูลถูกไหมให้เราตรวจดูอีกที ค่อยๆตรวจดู ถ้าตรวจผ่านแล้วก็ ทำการกดปุ่มยืนยันนะครับ แล้วก็ รอรหัส โอ ที พี ที่ทางเว็บไซต์จะส่งมานะครับ ทาง เอส เอ็ม เอส เป็นรหัสหกหลักนะครับต่อมาแล้วครับ แล้วก็นำมากรอก ในช่องยืนยันนะครับ ใส่ลงไปเลย แล้วกดยืนยัน โอ ที พี นะครับ โป๊ะ เป็นไงครับ โอเคครับ ระบบได้รับข้อมูลของท่านแล้วนะครับ รอ เอส เอ็ม เอส ยืนยันอีกสามวันนะครับ แล้วเดี๋ยวอีกสามวัน มาตรวจผลกันนะครับ ลองไปทำดูนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดี
I gotta convince myself I don't want it, even though I do.